นิทานเรื่องเด็กชายกับนางฟ้า จัดทำโดยนายศิวัฒน์ กาญจนชุม วิชา ภาษาไทย เด็กชายมานะกำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนหลังบ้าน มีต้นไม้และดอกไม้สวยงามมากมาย ดอกไม้ที่ถูกรดน้ำก็เบ่งบานใหญ่ขึ้น พร้อมทั้งมีนางฟ้าตัวน้อยออกมาจากดอกไม้นั้น นางฟ้าบอกกับเด็กชายว่า ฉันจะช่วยรดน้ำต้นไม้ให้นะ ดอกไม้จะได้สวยงามเหมือนกับฉันไงล่ะ เด็กชายบอกว่า ขอบใจมากนะ นางฟ้าบอกว่า ขอมอบหัวใจดวงนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะ จะได้คิดถึงกันตลอดไป นางฟ้าบอกว่า ฉันขอลาก่อนนะ ขอให้ช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้เติบโตและสวยงาม และอย่าลืมคิดถึงฉันนะ ลาก่อน